โอ้สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมสำหรับวันนี้นะครับเป็นสิ่งที่มีคนเนี่ยขอมาเยอะมากๆเลยนะครับนั่นก็คืออยากเห็นครับว่าให้นำนี่เลยครับ Core Gundam ทู Titan Color นะครับไปติดตั้งเข้ากับ Uraven Armor นะครับให้กลายเป็น Uraven Gundam ในเวอร์ชั่นของสี ทิทาร์นนั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับว่าดูจากสีแล้วเนี่ย เข้ากันสุดๆนะครับซึ่งผมก็คิดเหมือนกันว่าร่างนี้ครับจะต้องออกมาเท่แน่นอนเพราะเขาเนี่ยไม่บังหน้าแล้วเนอะเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบร่างกันดีกว่าครับผมขอเชนจิ uraven go โอเคก่อนอื่นครับตัว Core Gundam ทู Titan Color เนอะแล้วก็ดึงอุปกรณ์ออกก่อนครับอ่า พับเท้าลงแล้วก็ เอาโล่ออกพับตรงนี้ขึ้นนะครับโล่เราไว้แบบนี้เนี่ยเพราะจะติดที่ข้างหลังนะครับส่วนปืนดึงออกมาเพื่อเตรียมต่อเป็น ยู เซเว่น Rifle นะโอเค เตรียมเรียบร้อยครับทีนี้ Uraven Armor นะครับค่อยๆดึงทีละส่วนละกันเอาส่วน กล้องก่อนนะครับชึบอ่าชึบ อ่าชึบโอเคก็ส่วนเขานะครับที่ดึงค่อนข้างยากนิดหนึ่ง โอเคออกมาเรียบร้อยเราไว้อย่างนี้แล้วกันแล้วก็ส่วนปืนนะครับไว้นี่ ส่วนด้านหลังเอาไว้นี่โอเคต่อไปเกาะเอวไว้แบบนี้ เกาะขาโช แน่นนิดนึงนะเนี่ย โอเคแบบนี้นะครับจากนั้นโอเคเกาะ body เราก็ดึงออกมานะครับแบบนี้เลย ก็วางพักไว้ก่อน แบบนี้ ลนลนลน จากนั้นเกาะแขน สองข้างนะครับวางไว้ แบบนี้อ่า ก็ ดึงเกราะเอวออกมา โอเค สุดท้ายก็จะเป็น ส่วนของเกราะมือนะครับโอเคเรียบร้อยแล้วคอแฮงเกอร์ทูเราก็เก็บไปนะครับทีนี้เรามาเริ่มติดชุดเกราะกันดีกว่าครับผมอ่ะอย่างแรกสุดมาเริ่มจากส่วนขากันก่อนเหมือนเดิม นะครับก็ นะครับใส่เข้าไปได้เลยอ่า แบบนี้นะครับแล้วก็พับเท้าลงอืมซึ่งต้องบอกครับว่า สีนี่เข้ากับตัวหุ่นมากนะครับผมแทบจะเนียนเป็นเหมือนหุ่นตัวเดียวกันไปเลยอ่าแล้วก็เกาะเอวนะครับซึ่งผมคิดว่าไม่น่าหลุด แต่ว่าใส่ไม่เข้าเนื่องจากค่อนข้างแน่นนะครับ โอเค โอเค เกาะเอวเรียบร้อยทีนี้ข้างหลัง ชึบโอเคเรียบร้อย อ่า ต้องบอกว่า สีโอเคมากนะครับไม่เหมือน gundam ติดเกาะนะครับเหมือนกับเป็นหุ่นตัวเดียวเลยนะครับอันนี้ยอดเยี่ยมมากนะครับสีเวลาหุ่นสีเข้ากันเนี่ยมันดีจริงๆนะครับโอเค ต่อไปอันนี้เดี๋ยว ก็เหมือนเดิมนะครับค่อยๆสอด เข้าไป จากตรงนี้ดึงแขนออกเลยแล้วกัน ก็ ล็อก อีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกันเนาะแต่ทีนี้เนี่ยพอติดไปเรื่อยเราจะเริ่มเห็นนะครับว่าจริงๆแล้วสีมันต่างกันนิดนึงนะครับ ก็คือตัว Uraven Armor เนี่ยครับสีจะอ่อนกว่าของ ทิทาร์นเนอะเพราะฉะนั้นแล้วสีเนี่ยครับจะเห็นเลยว่าแบบ มันแยกกันระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ใส่อ๋อใส่ผิดข้าง ก็ วางลงไปชึบอ่ะ ก็ติด แขนอืม โอเคจากนั้นตัวมือ ใส่เข้าไป ให้เรียบร้อยทั้งสองฝั่งอ่ะ โอเค หน้าตาตอนนี้เป็นแบบนี้นะครับ ก็ใส่เกราะมือเข้าไปชึบอืม ฝั่งหนึ่ง อืม โอเคค่อนข้างที่จะดูดีมากๆนะครับตอนนี้เนี่ยอ่าจริงๆคือแค่นี้ก็เท่แล้วนะก็ใส่ไหลเข้าไปแล้วผมกดให้แน่นก่อนเมื่อกี้มันหลุดออกมานิดนึง ก็ชิ้นส่วนตัวนี้ เราพับไปแบบนี้อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับพับลง โอเคจากนั้นตัว booster ใส่เข้าไปข้างหลัง พับตรงนี้ลงด้วย อ๋อชิ้นส่วนหลุดไม่เป็นไรเดี๋ยวผมใส่เข้าไปใหม่ได้ โอเค แบบนี้ แบบนี้ เดี๋ยวนะมันไม่เข้านะครับอันนี้ชิ้นส่วนมันหลุด โอเคแล้วก็ แบบนี้อ่า อืม นี่นะครับต้องบอกว่าตอนนี้คือเท่มากๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนจะใส่เขาเรามาติดตั้งอาวุธก่อนดีกว่าครับ ยู เซเว่น Rifle นะครับก็ติดตั้งตามปกตินะครับใส่ปืนเข้าไปแบบนี้แล้วก็ล็อกข้างหลังชุบ จากนั้นง้างตรงนี้ออกนิดนึงนะครับดึงออกเลยก็ได้ใส่เข้าไปแล้วก็ติดล็อกอืม สุดท้ายก็นำเขาครับ ใส่ ชุบ แบบนี้อ่าเท่านี้ครับก็จะเสร็จเรียบร้อยครับกับ uraven Gundam นะครับในสีของ Titan Color ครับซึ่งโอ้ ช่างเป็นหุ่นที่สีเข้ากันมากนะครับสีน้ำเงินของหุ่นกับสีม่วงอ่อนของเกราะเนี่ยมันดูไปในโทนเดียวกันและทำให้รู้สึกว่านี่แหละครับ เป็นหุ่นที่เป็นเกราะกับหุ่นที่เหมือนกับถูกสร้างมาคู่กันเลยนะครับซึ่งนะครับว่าพอเป็นสีแบบนี้เนี่ยเรื่องของการ stealth เนี่ยไม่มีปัญหาเลยครับเนื่องจากว่ามันเป็นสีโทนหม่นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาตัวนี้ไปซ่อนในป่าหรือไปซ่อนตามที่ไหนเนี่ยครับผมคิดว่า ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ด้วยจุดขยับที่ไม่มีปัญหาแล้วเนี่ยแน่นอนว่าเราก็สามารถจับถือ sniper ได้นะครับ แต่อาจจะต้องจัดท่ากันนิดนึงอะนะเพราะว่า ไหล่มีไหล่ทำได้ไม่เยอะนะครับอ่าโอเคแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรื่องจัดท่าผมไปจัดเองได้ข้างหลังนะไม่ต้องห่วงแต่ว่าพอติดแล้วครับต้องบอกครับว่า เป็นอะไรที่สวยงามแล้วก็ เท่มากๆด้วยนะครับสำหรับ uraven Gundam ในเวอร์ชั่นของสี Titan Color นะครับอ่าส่วนเรื่องประสิทธิภาพเนี่ย อันนี้ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาแต่อย่างใดเนอะเนื่องจากว่า ตัว Core Gundam II ทิทาร์นเนี่ยครับก็ถูกสร้างมาให้เล่นสำหรับอยู่บนบกอยู่แล้วหรืออยู่ในดาวอยู่แล้วเนี่ยครับส่วน uraven Gundam ครับก็เป็น gundam สาย sniper ที่แน่นอนครับเป็นสาย sniper เนี่ยก็เน้นการทำงานแบบในป่าในหุบเขาอะไรแบบนี้เนอะอย่างที่เราเห็นในเรื่องเลย เพราะฉะนั้นผมคิดว่าร่างนี้ครับแน่นอนว่าความสามารถเนี่ยต้องเข้ากันมากแน่นอนนะครับอ่าหุ่นสำหรับใช้บนโลกกับหุ่นสำหรับใช้บนโลกเหมือนกันเนี่ยรวมกันยังไงมันก็เก่งนะครับอ่าโอเคครับผมแต่ นิดนึงเลยคือแขนบิดได้น้อยนะครับหลุดง่ายไปนิดหนึ่งโอเคแต่ไม่เป็นไรหรอก คิดว่าตรงนั้นไม่น่ามีปัญหาอะไรมากเนอะโอเคครับ ซ่อมกันนิดนึง โอเคแล้วก็แน่นอนครับวันนี้เนี่ยการรีวิวประจำวันนี้ครับมีเท่านี้นะครับกับ uraven Gundam สี Titan Color นะครับซึ่งต้องบอกเลยครับว่าพอติดออกมาแล้วเนี่ยสีเข้ากันมากนะครับแล้วก็เท่มากๆด้วยครับสำหรับแบบนี้เนี่ยอ่าโอเคครับแล้วก็วันนี้เนี่ยรีวิวมีเท่านี้เลยครับใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย